ค่ะคุณพ่อ คุณพ่อไม่ต้องคิดมากหรอกนะคะ เรื่องนั้นหนูให้เป็นการตัดสินใจของคุณพ่อเลยค่ะ อ๋อ หนูเพิ่งกลับมาจากบริษัทนะคะ พอดีหนูไปเอาเอกสารกลับมาทำที่บ้าน แหม เป็นลูกคุณพ่อก็ต้องขยันเหมือนคุณพ่อสิคะ คะ ปีเตอร์ทำไมเหรอคะ หนูก็รักกันดีนะคะคุณพ่อ อ๋อ โอเคค่ะคุณพ่อ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ หนูขอขับรถกลับบ้านก่อน ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
โหคุณแม่ ก็ผมไม่ได้รักบีมแล้วนี่ครับ หมดรักไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้ผมรักอยู่แค่คนเดียว ก็คือโยก
แม่รู้แล้วนะตาปีเตอร์
รู้แล้วทำไมคุณแม่ยังให้ผมทนคบกับบีมอยู่อีกล่ะครับ คุณแม่ไม่สงสารลูกตัวเองหรือไง ที่ต้องกล้ำกลืนฝืนทนอยู่แบบนี้
โอ้ยตาปีเตอร์ อย่าทำตัวเป็นเด็ก แกอยากหย่ากับเมียแก แม่ไม่ห้ามหรอก เพราะแม่ก็ไม่ชอบขี้หน้าเมียแกเหมือนกัน แต่ต้องรอเวลาหน่อย
เวลา เวลาอะไรล่ะครับ คุณแม่ ผมไม่อยากอดทนอดกลั้น มองหน้าบีม ที่ชอบทำหน้าหงิกหน้างอแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาหรอกนะครับ มันน่าเบื่อ
เอางี้ แกก็ฝืนใจคบกับมันไปก่อน จนกว่ามันจะผ่อนบ้านหลังนี้หมด และก็ค่อยๆตะล่อม ให้มันใส่ชื่อแกเป็นเจ้าของบ้าน หลังจากนั้น แกจะหย่ากับมัน แล้วไปแต่งงานกับหนูหยก แบบนั้นแม่ก็ไม่ว่า ลูกสะใภ้ดีๆ perfect เหมือนหนูหยก ใครบ้างจะไม่อยากได้ คนอะไรทั้งสวยทั้งมีบริษัทเป็นของตัวเอง แถมหน้าที่การงานก็มั่นคงอีก นี่แม่เพิ่งรู้ด้วยนะ ว่าบริษัทของหนูหยกจะได้เป็นบริษัทคู่ค้าของบริษัท ซี วี เอ็ม ที่เป็นบริษัทชั้นนำเลยนะลูก
จริงเหรอครับคุณแม่
จริงสิ แกทำตามที่แม่บอก รับรองพวกเรามีแต่รวยกับรวย สบายไปทั้งชาติเลยลูก
ครับคุณแม่ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะทำตามที่คุณแม่บอก
ดีลูก งั้นแม่กลับก่อนนะ เดี๋ยวเมียแกมาจะมีเรื่องกันอีก แม่กับมันยิ่งไม่ค่อยลงรอยกันอยู่
ครับคุณแม่
ไปแล้วลูก
สวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ย มีอะไรกินบ้างเนี่ย อืม ไม่มีอะไรกินเลย
กลับมาแล้วค่ะ ทำไมบ้านเงียบๆจัง ปีเตอร์คะ บีมกลับแล้วค่ะ ปีเตอร์ นั่นโทรศัพท์ปีเตอร์นี่ ใครโทรมา เป็นอย่างที่คุณพ่อบอกจริงๆเหรอ
บีมทำอะไรอ่ะ
ปีเตอร์
คุณจะทำอะไรของคุณนี่มันโทรศัพท์ผมนะ
เออ บีมเห็นคนโทรมาก็เลยจะรับสายให้เองนะ
ไม่ต้อง คราวหลังอย่าหยิบโทรศัพท์ผมอีกนะเพราะมันเป็นของส่วนตัว
แต่ว่า
ขนาดโทรศัพท์ของคุณ ผมยังไม่แตะ คุณก็อย่ามายุ่งกับของของผมแฟร์ๆกันทั้งคู่เข้าใจไหม ฮัลโหล จะให้ไปหาตอนนี้เลยเหรอ ได้สิ โรงแรมอะไรนะ We Kiss My Hotel ได้ได้สามสิบนาทีถึงรอแป๊บนึงนะ
ไปทำอะไรที่โรงแรม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สำรองห้องพักไว้หรือเปล่าคะหรือว่า walk in เข้ามาใหม่
ผมมาห้องห้าหนึ่งสี่ ขอคีย์การ์ดหน่อย
เออแต่ว่าห้องนั้นมีลูกค้าเข้าพักแล้วนะคะถ้าจะขึ้นไปต้องให้เขาลงมารับค่ะ
ฉันสนิทกับเจ้าของห้องเอาคีย์การ์ดสำรองมา
ไม่ได้ค่ะมันเป็นกฎของทางโรงแรม
นี่ฉันบอกให้เอามาก็เอามาสิถ้าเธอไม่ให้ฉันจะบอกเจ้าของห้องให้ complain เธอนะ
แต่ว่า
อ่ะเอาไปและเอาคีย์การ์ดมาให้ฉันด่วน
ค่ะได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะคีย์การ์ดห้องห้าหนึ่งสี่
ขอบใจ
ไม่เป็นไรค่ะด้วยความเต็มใจขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
อืม เออนี่
คะคุณลูกค้า
ถ้ามีคนมาถามหาฉันห้ามบอกนะว่าฉันอยู่ที่นี่ เงียบไว้เลยนะ
อ๋อได้ค่ะรู้สิบปากเลยค่ะ หูยลาบลอยมา
วีคิสมายโฮเทล
อ้าวคุณลูกค้า สวัสดีค่ะติดต่อห้องพักเหรอคะ
เปล่าค่ะ เออโทษนะคะไม่ทราบว่า ผู้ชายคนเมื่อกี้นี้เขามาพักที่นี่หรอคะ
อ๋อใช่ค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เอง
แล้ว ไม่ทราบว่าเขาพักห้องไหนหรอคะ
คะ บอกไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นความปลอดภัยของลูกค้า
แต่ฉันเป็นเมียเขานะคะบอกมาเถอะค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะฉันรับเงินเขามาแล้ว
บอกฉันมาเถอะนะคะ ถือซะว่าเป็นผู้หญิงด้วยกัน ฉันให้เงินคุณสองเท่าเลยก็ได้ นี่ค่ะ พอไหมคะ
โห พอค่ะ เดี๋ยวหนูรีบไปเอาคีย์การ์ดมาให้เลยนะคะ หูย วันเดียวได้ตั้งหลายพันแน่คุ้มมาก
อืมคิดถึงจังเลยอ่ะขอกอดหน่อยสิครับนะนะนะขอหอมแก้มอีกหนึ่งทีด้วย ได้ไหมครับนะนะนะ
ปีเตอร์
บีม
นี่อะไรของเธอเนี่ยทำบ้าอะไรฮะ
เอ่อ คุณแม่
ก็ใช่นะสิ
บีมคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เออ บีมก็แค่ตามคุณมา คิดว่า
คิดว่าอะไร หืม เธอนี่มันจริงๆเลยนะเสียมารยาทที่สุดนี่เสียสติถึงขั้นตามลูกชายฉันมาถึงโรงแรมเลยเหรอ
นั่นสิบีมคุณไม่ไว้ใจผมเลยหรือไงผมจะขยับตัวไปไหนมาไหนมันก็ไม่ได้เลยใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็เอา จี พี เอส มาติดไว้ที่ตัวผมเลยดีกว่า
ปีเตอร์ก็บีมสงสัยนี่ว่าทำไมคุณถึงมาโรงแรมแล้วไม่บอกบีม
ทำไม ลูกชายฉันจะมาเปิดโรงแรมให้ฉันจะต้องรายงานบอกเธอก่อนเหรอ เธอเป็นแค่เมียนะอย่าลืมสิ
บีม ผมขอความเป็นส่วนตัวบ้างเถอะนะ ถึงเราจะเป็นผัวเมียกันแต่มารยาทและการให้เกียรติกันมันก็ควรจะมี
ใช่เป็นเมียภาษาอะไรไม่ได้เรื่องฉันละสงสารลูกชายฉันจริงๆ
บีมขอโทษค่ะที่ทำตัวแบบนี้ ปีเตอร์ฉันขอโทษนะที่ไม่ไว้ใจคุณ ต่อไปนี้นะฉันจะเชื่อใจคุณจะไม่สงสัยอะไรในตัวคุณอีกเลย
ขอโทษเฉยๆแล้วมันจะหายเหรอบีม
ฉันกับลูกชายเสียอารมณ์เสียความรู้สึกไปกับการกระทำของเธอ จะมาขอโทษแล้วให้ยกโทษง่ายๆแบบนี้ฉันไม่ยอม
เออ ถ้าอย่างนั้นบีมขอจ่ายค่าห้องนี้เพื่อเป็นการขอโทษคุณแม่กับปีเตอร์นะคะ บีมจะออกค่าใช้จ่ายให้หมดทุกอย่างเลยค่ะนะคะคุณแม่ บีมขอโทษจริงๆยกโทษให้บีมเถอะนะคะ
ก็ได้ถ้าเธอจ่ายให้ฉันเมื่อไหร่ฉันถึงจะยกโทษให้
เอาไปเร็วสิบีมเดี๋ยวคุณแม่ผมเปลี่ยนใจนะ
ค่ะค่ะค่ะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไปแล้วใช่ไหมคะคุณแม่
ไปแล้วจ้าหนูโยก
อุ๊ย เกือบไปแล้วไหมล่ะคะคุณ ดีนะคะที่คุณรู้ทันว่าเมียคุณขับรถตามคุณมา ไม่อย่างนั้นพวกเราแย่แน่
ไม่ต้องห่วงหรอกโยก ผมไม่เคยพลาด
อุ๊ยเท่ที่สุดเลยอะ
แหมแม่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
คุณแม่หนูลืมตัวค่ะ หยกต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่มาเป็นธุระให้พวกเรา เดี๋ยวหยกจะให้รางวัลคุณแม่อย่างงามเลยค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรจ้าแต่ก็ขอบคุณมากนะจ้าหนูโยก
ดีค่ะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าเจอแจ็คพอตบ้างหรือเปล่าคะ
เอ่อ อะไรเหรอคะ แจ็คพอตอะไรเหรอคะ
เอ้า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ได้ไงวะเนี่ย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วแม่ขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะหนูสองคนจะได้อยู่กันสองต่อสอง
ครับคุณแม่
เออเดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่
ว่าไงจ๊ะหนูโยก
พอดีว่าหยกไปดูฤกษ์งานแต่งระหว่างหยกกับพี่ปีเตอร์มาแล้ว มีฤกษ์ดีอยู่หลายวันเลยค่ะคุณแม่ ว่าแต่เมื่อไหร่พี่ปีเตอร์จะหย่ากับเมียล่ะคะ เราจะได้แต่งงานกันสักที
อดใจรอก่อนนะหยกเพราะพี่กับคุณแม่มีแผน
แผน แผนอะไรเหรอคะคุณแม่
ก็แผนที่จะให้ตาปีเตอร์ทนคบกับยายบีมไปก่อนจนกว่ามันจะผ่อนบ้านหมดยังไงล่ะลูก
อุ๊ยคุณแม่ฉลาดหลักแหลมมากเลยค่ะ
ไม่ต้องรอฉันผ่อนบ้านหมดหรอก เพราะฉันจะเลิกกับแกเดี๋ยวนี้แหละปีเตอร์
บีม
ยายบีม
ไงคะ รวมหัวกันหลอกฉันคิดว่าฉันจะจับไม่ได้ สนุกกันมากไหม
บีมเออคือว่า
ไม่ต้องมาพูด ผู้ชายอย่างนายมันเกินคนไร้ศีลธรรม
นี่แกอย่ามาว่าลูกฉันนะ
คุณแม่ก็อีกคน รู้ว่าลูกตัวเองทำผิดแต่ก็ยังยุยงส่งเสริมลอยหน้าลอยตาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนูถามจริงๆเถอะค่ะ ความโลภมันครอบงำจิตใจคุณแม่ไปแล้วหรือไงถึงได้ไม่รู้ถูกรู้ผิด
นี่แกอย่ามาว่าคุณแม่แบบนี้นะ
หุบปากไปเลย รู้ว่าผู้ชายเขามีเมียอยู่แล้วก็ยังละลิกละลีเสนอตัวเข้ามา ฉันเลยอยากรู้จริงๆถ้าใช้ครีมอะไรเหรอหน้าถึงได้ด้านขนาดนี้
นี่แกว่าฉันเหรอ หืม
มาสิ
คุณแม่คะ
เอาเถอะอยากได้สามีฉันมากก็เอาไปเลยและฉันก็ขอให้เวรกรรมมันตามพวกแกทันในเร็ววัน
เน่มาถึงขนาดนี้แล้วแกจะเลิกกับลูกชายฉันแกก็เลิกไปสิไปเซ็นใบหย่าให้มันจบกันดีๆไป
หนูไม่จบดีๆหรอกค่ะเพราะหนูจะฟ้องหย่า ที่สามีมันมีชู้
โอ๊ยฉันไม่กลัวหรอกจะฟ้องก็ฟ้องไปฉันมีเงินจ่ายอยู่แล้ว
ใช่เธอรู้อะไรไหม หยกเขากำลังจะได้เป็นคู่ค้าของบริษัท ซี วี เอ็ม บริษัทที่รวยระดับร้อยล้าน ยังไงเขามีเงินจ่ายเธออยู่แล้ว
จริง ฉันน่ะรู้จักกับประธานบริษัทเลยนะคุณปฏิพัฒน์น่ะเธอรู้จักไหม
รู้สิ ก็คุณปฏิพัฒน์ที่เธอพูดถึง เขา คือพ่อของฉันเอง
ฮะ อะไรนะเธอพูดจริงเหรอ
จริง
หนูโยกคุณปฏิพัฒน์นามสกุลอะไรลูก
ใช่หนูเกดค่ะ
นั่นมันนามสกุลยายบีมเนี่ยตาปีเตอร์
ใช่ครับคุณแม่ บีมพวกเราขอโทษ
ขอโทษตอนนี้มันก็สายไปแล้ว เราไปเจอกันที่ศาล ส่วนเธอฉันจะบอกคุณพ่อ ไม่ให้ร่วมธุรกิจกับคนผิดศีลธรรมอย่างเธอ ฉันขอตัว อ๋อ ค่าห้องฉันยังไม่ได้จ่ายนะ ไปจัดการกับเราเอง
หนูบีมหนูบีมกลับมาก่อนลูกแม่ขอโทษแต่ปีเตอร์จะทำยังไงล่ะคะเนี่ย
คุณแม่ถ้าเกิดผมโดนฟ้องผมจะเอาเงินมาจากไหนครับหยกคุณช่วยผมได้ใช่ไหม
โอ๊ยฉันช่วยใครไม่ได้หรอกฉันยังเอาตัวเองไม่ได้เลย
โอ๊ยพวกแกสองคนนี่จริงๆเลยไม่น่าทำแบบนี้เลย โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเด็กคนนี้ โอ้ยดูสิดูสิ <laughs> กินเก่งเชียวโอ้ย <laughs> อยากมีหลานกับเขาบ้างจัง แต่จะทำยังไงได้ล่ะเจ้าลูกชายตัวดีไม่ยอมมีแฟนกับเขาสักที นึกออกแล้ว ฮัลโหลคุณวันฉันเอง พอดีฉันมีเรื่องจะให้ช่วยหน่อยน่ะคุณช่วยโทรไปบอกบริษัทคู่ค้าของเราทีว่าบริษัทไหนมีลูกสาวฉันขอเชิญมาที่บ้านฉัน เอาก็บอกเขาไปว่าฉันจะนัดดูตัวให้ลูกชาย แล้วก็บอกไปอีกด้วยนะถ้าลูกชายฉันถูกใจฉันจะให้สินสอดสิบล้านโอเค ขอบใจมากค่ะคุณวัน
โอ้โห นี่นะเหรอ บ้านคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัยใหญ่โตมโหฬารอย่างกับคฤหาสน์เลยอะโอ้ยเดชะบุญของคุณพ่อที่มีบริษัทเป็นของตัวเอง ถึงมันจะเป็นบริษัทเล็กๆ แต่มันก็ทำให้ลูกสาวอย่างฉัน ได้มีโอกาสมาเป็นลูกสะใภ้ของเศรษฐีนี โอ้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู คันละกี่ล้านกันเนี่ย ไว้ได้เป็นลูกสะใภ้ของคุณหญิงแม่เมื่อไหร่ จะขอสักคัน รถสวยแบบนี้ถ่ายรูปไปอวดเพื่อนดีกว่า
เอ่อ ขอโทษนะครับ มาหาคุณจุ๋มใช่ไหมครับ
ใช่ แกมีอะไร ไอ้คนขับรถ
อ๋อ เปล่าครับ ผมแค่ถามเฉย
ยิ้มอะไร แกมาทำหน้ากระลิ้มกระเหลี่ยใส่ฉันนะ เดี๋ยวเถอะ มองฉันนานๆ เดี๋ยวฉันจะหมอง ความสวยตกไปไม่ถึงลูกคุณจุ๋มหมด
ๆอ๋อ เหรอครับ
นี่แกทำสายตาดูถูกความสวยของฉันเหรอ จำเอาไว้ อย่ามาเล่นกับวาริน
ค่ะคุณพ่อหยกมาถึงสักพักแล้วค่ะ คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหยกจะเอาตำแหน่งสะใภ้จิตรชื่นฤทัยไปฝากคุณพ่อให้ได้ค่ะ ค่ะแค่นี้แหละค่ะคุณพ่อรักคุณพ่อนะคะ เดินอะไรของแกเนี่ยไม่เห็นคนหรือไง
อ้าว พูดงี้ก็สวยสิ ก็คนไม่ได้ตั้งใจ มีปัญหาอะไรไหม
ทำตัวไม่มีความเป็นผู้ดีไม่อยากเสวนาด้วย
หืม ทำไม แกเป็นผู้ดีมากนะหรือไง
นี่แกกล้าผลักฉันเหรอ
คุณมีเรื่องอะไรกันคะเนี่ย อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
ฮะนี่อย่าบอกนะว่าพวกแกมาดูตัวเหมือนกับฉันน่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แหวะคุณหญิงแม่ตาต่ำเรื่องยายพวกนี้มาได้ยังไงเนี่ยนึกว่าจะมีแค่ฉันคนเดียวซะอีก
แม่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 คุณ แม่ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน แม่นางฟ้าเทพธิดาที่ลงมาจากสวงสวรรค์ แกคิดว่าตัวเองมีดีคนเดียวหรือไงฮะ นี่แกทำไมเข้ามาสิทำไมแกจะทำไมฉันนะทะเลาะกันนะคะอย่ามายุ่งหยุดนะ
จะมาดูตัวเป็นลูกสะใภ้ฉันแท้ๆทะเลาะกันแบบนี้เหรอ
อะไรนะคะ ให้คนละห้าร้อย
แค่นี้จะไปจัดจานอาหารให้คุณแม่พอได้ยังไงคะ
พอสิ ฉันให้พวกเธอไปจ่ายตลาดหาซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารเอง จะได้ฝึกเป็นแม่ศรีเรือนให้ลูกชายฉัน เออ แล้วถ้าใครมีฝีมือที่ถูกปากฉัน ฉันก็จะให้คะแนนเป็นพิเศษ
อุ้ยหนูตกลงค่ะ
หนูก็ด้วยค่ะ ว่าแต่ไหนล่ะคะพี่ชายหนูอยากเห็นหน้า
เดี๋ยวพวกเธอก็จะได้เจอลูกชายฉัน อย่าเพิ่งรีบ รู้จักไหมที่โบราณเขาว่าช้าๆได้พระเล่มงาม
ได้ค่ะ รับทราบค่ะคุณหญิงแม่
ไป พวกเธอไปเตรียมตัวทำอาหารสำหรับมื้อค่ำกันได้แล้ว
ค่ะคุณหญิงแม่
ค่ะคุณหญิงแม่ ไปซื้อวัตถุดิบมาทำเองก็โง่แหละเก็บเงินไว้ใช้เองดีกว่าอีก
อืม สั่งสเต็กดีกว่า สเต็กหมูหรือสเต็กไก่ดีนะ
เออคุณครับ
อะไรไอ้คนขับรถ
คุณไม่ไปหาซื้อของมาทำกับข้าวเหรอครับ ผมเห็นคนอื่นเขาทำกันอยู่นะ
โอ๊ยคนรวยๆอย่างฉันใช้เงินทำงานอย่าว่าแต่แกเถอะเป็นแค่คนขับรถสะเอะเข้ามาในบ้านคุณหญิงแม่ทำไม
เออ
เอ้ายังจะยืนบื้ออยู่อีก ต้องให้ฉันโมโหใช่ไหม ไปออกไปออกไป
เอ้ย นี่อะไรของคุณเนี่ยฮะ
ใส่บักฮุงเพิ่มอีก อืม ขาดอะไรไปนะ
อะไรของเขานะ
ถ้ารสชาติไม่อร่อยแบบนี้ คุณหญิงแม่ท่านจะชอบไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ นาย มานี่หน่อยสิ
ผมเหรอ
ใช่ นายนั่นแหละ มานี่เร็ว
มีอะไรเหรอคุณ
คือว่าฉันอยากให้นายช่วยชิมส้มตำให้ฉันหน่อยอ่ะ ฉันอยากรู้ว่ามันขาดอะไร จะได้ถูกปากคุณหญิงแม่ด้วย
ได้สิครับ
อ่านี่ ชิม
อ๋อ เออขอโทษครับ
เออ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ครับช้อน
อ่ะ อ่ะ นี่ชิม ขาดอะไรบอกได้เลยนะ อ่ะ เป็นไง ขาดรสอะไร
เติมน้ำปลาอีกนิดใช้ได้เลยคุณ
โอเค อืม อร่อยแล้ว ขอบใจมากนะนาย
ไม่เป็นไร ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอ
ชื่อบีม แล้วนายล่ะ ชื่ออะไร
ผมชื่อปีเตอร์
โอ้ยชื่อเท่อะอยากมีชื่อสองพยางค์บ้างจัง เออ นี่นาย มื้อค่ำนี้ คุณหญิงแม่เขาจะจัดโต๊ะทานอาหารร่วมกัน นายไปร่วมโต๊ะกับพวกเรานะ ฉันชวน นะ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  ไปนั่งกินกันหลายๆคน ฉันจะได้มีเพื่อน
โอเค ก็ได้
อืมอาหารหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยนะ
คุณหญิงแม่คะทำไมถึงอนุญาตให้คนขับรถมานั่งร่วมโต๊ะล่ะคะ
นั่นสิคะหน้าขยะแขยง
ฉันอนุญาตก็คืออนุญาตนั่นแหละเพราะยังไงเขาก็เป็นคนของฉัน
แต่ว่า
เอาล่ะเอาล่ะฉันจะชิมอาหารแล้ว
ฝากไว้ก่อนนะยีบื้อชวนมาได้
เดี๋ยวค่ะคุณแม่ อย่าไปกินเลยค่ะส้มตำปูปลาร้ากินสเต็กของหยกดีกว่า
ไม่ได้ค่ะคุณหญิงแม่ต้องข้าวผัดอเมริกันของวาค่ะ
คุณหญิงแม่ต้องกินสเต็กของฉันข้าวผัดอเมริกันของฉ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 ัน
เออ พวกคุณไม่ต้องเถียงกันหรอกค่ะ ถ้าสองคนนี้จะเถียงกัน คุณหญิงแม่กินของหนูก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ แกจะให้คุณหญิงแม่กินส้มตำปูปลาร้าเนี่ยนะใช้สมองส่วนไหนคิด
ใช่อาหารสกปรกแบบนี้คุณหญิงแม่ไม่เอาลิ้นมาสัมผัสให้เสียปากหรอก แกทำมันแล้วก็เก็บเอาไว้กินเองเถอะ
หรือแกจะเอาไปกินกับไอ้คนขับรถสองคนก็ได้นะเพราะน่าจะเป็นไอ้พวกบ้านนอกเหมือนกัน
นี่ คุณคะทำไมต้องมาดูถูกพวกเราแบบนี้ด้วยคะ
นั่นสิครับทำเกินไปหรือเปล่า
ไม่เกินไปหรอกถ้าเกินไปมันต้องแบบนี้ ไง กินสิ
เอ้ากินเยอะๆเลยนะเพราะอาหารเหม็นๆพวกนี้มันเหมาะกับคนอย่างพวกแก
นี่พวกคุณทำไมถึงทำตัวไร้มารยาทกันแบบนี้ล่ะครับทำตัวเหมือนกับไม่มีใครอบรมสั่งสอนมันเลย
นี่แกว่าพ่อแม่ฉันไม่สั่งสอนเหรอ
พ่อแม่แกสั่งสอนตายแหละไอ้คนขับรถ
ปากดีแบบนี้เอาน้ำไปล้างปากซะหน่อยไป
หยุดนะ หยุดทำกิริยาก้าวร้าวแบบนี้สักทีสงสารพ่อแม่เธอบ้าง
คุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่เข้าข้างมันทำไมคะ
นั่นสิคะแทนที่จะด่ามันแต่กลับมาว่าพวกเรา พวกเราสองคนมีคุณค่ามากกว่าไอ้คนขับรถนี่นะคะ
แล้วถ้าฉันบอกว่าเขาไม่ใช่คนขับรถล่ะ
สภาพแบบนี้ถ้าไม่ใช่คนขับรถแล้วจะเป็นใครล่ะคะคุณหญิงแม่
ผู้ชายที่พวกเธอสองคนดูถูกเขาคือ ลูกชายของฉัน
ไม่เอาอะครับคุณแม่อย่ามาตื้อผมเลย ผมยังอยากทำงานอยู่
อ้าวตาปีเตอร์ทำงานก็มีแฟนได้ไหมล่ะลูกดีซะอีกจะได้มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระ
แต่ผมยังไม่พร้อมครับ คุณแม่ก็รู้ว่าผมยังลืมแฟนเก่าไม่ได้
โหยถ้าแม่รอให้แกลืมแฟนเก่าได้แม่ก็คงไม่ได้อุ้มหลานหรอก ปีเตอร์แกจะสามสิบแล้วนะ แล้วอีกอย่างแฟนเก่าแกก็ไปมีครอบครัวแล้วอย่าไปรอเลยลูก
ก็ได้ครับคุณแม่ ผมจะลองเปิดใจให้คนอื่นดูก็ได้ครับ
จริงนะลูก
แต่มีข้อแม้นะครับ คุณแม่ห้ามบอกคนอื่น ว่าผมเป็นใคร ผมจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ ในฐานะคนขับรถของคุณแม่ครับ
ทำไมล่ะลูก
จะได้รู้ไงครับ ว่าแต่ละคนนิสัยเป็นยังไง เหมาะจะมาเป็นลูกสะใภ้ให้คุณแม่หรือเปล่า
พี่ชายปลอมตัวแบบนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ คิดเอาไว้ไม่มีผิดว่าพวกคุณสองคนจะมีนิสัยแบบนี้ คุณแม่ครับ สองคนนี้ไม่ได้ไร้มารยาทแค่บนโต๊ะอาหารนะครับ แล้วเมื่อเช้าเขาก็ทำลายร่างกายผมด้วย แถมดูถูกผมเหยียดหยามผมสารพัด
หืมพวกเธอสองคนกล้าทำกับลูกชายฉันขนาดนี้เลยเหรอออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออแต่ว่าคุณหญิงแม่คะฟังพวกเราอธิบายก่อนนะคะ
ไม่ฟังจะออกหรือไม่ออกไม่งั้นฉันเรียกตำรวจ
อย่าเรียกตำรวจเลยนะคะออกก็ได้ค่ะ
ไปไม่ได้ใครจะไปรู้แล้วว่าจะปลอมตัวแบบนี้
คนพวกนี้ไม่มีคุณสมบัติที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันแม้แต่นิดเดียว
ไม่เป็นไรนะคะคุณหญิงแม่ เดี๋ยวหนูทำส้มตำให้กินใหม่
ขอบใจจ้ะหนูบีม
ค่ะ คุณหญิงแม่
คุณได้เป็นว่าที่ลูกสะใภ้แม่ผมแน่นอน
พูดอะไรตาบ้า
หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าไม่เหมือนตัวอื่น น่ารักสดชื่น ยืนสี่ขาทำหน้าหมูเด้ง พุบพุบโพโพพุบพุบโพโพพุบพุบโพโพฮิปโปอย่างหนูว่ายน้ำตามประสาลูกฮิปโป ที่ดื้อที่ซนกระโจน